Ooh, hello. Oh, Papa come home. <laughs> What he talking?
Yeah, yeah, yeah. Hello.
No, yeah. <laughs> Not enough.
Not enough.
Hello. Now you okay, Fifi? Sit down and waiting you Papa in front the door.
Amazing.
Ooh.
Yes.
Have to clean him out. สองเท่าเลิกงานมาถึงบ้านกะทำความสะอาดบ้านเจ้า <laughs> คุณสามีเป็นคนดูดฝุ่น มาสองตัวก็นั่งรอไปก่อน คุณสามีเป็นคนดูดฝุ่นสมศรีก็เป็นคนถูบ้านเจ้า คนละไม้ละมือจะได้เสร็จเร็วๆเนาะ มีคนถามว่าสมศรีใต้เตียงอย่ามาสะอาดแต่ว่าก็จะอี้ละเจ้า ต้องทำความสะอาด ต้องทำใต้เตียงด้วยถ้าไม่ได้ทำใต้เตียงก็ถือว่าไม่ได้ทำความสะอาด <laughs> แล้วแต่ความสะดวกสบายของแต่ละคนเนาะสมศรีต้องทำทุกซอกทุกมุมอันมันอึดอัดอีหมูมันชอบไปอยู่ใต้เตียงไง อันนี้คุณสามีเปิดก็เป็นคนถูฝุ่นแล้วเปิดก็เออเปิดดูดฝุ่นแล้วเปิดก็มาเช็ดตรงหน้าต่างเช็ดโคมฟงโคมไฟฝุ่นนักบ้านนะแต่บางคนถามว่าถ้าจะไม่ฝุ่นฝุ่นนักขนาดเจ้าต้องเช็ดทุกอาทิตย์เช็ดฝุ่นเรียบร้อย Yeah, already finished แล้วกัน
Yes.
ก็ยังมีฝุ่นอยู่ขนาดกลางเจ็ดนะวันนี้คุณสามีเป็นมันเจ็ดทุกหน้าต่างเลย <laughs> เจ็ดทุกที่อุเตียครั้งแรกที่คุณสามีมันอยากอุเตียผมที่อยากตั้งเตี่ยกำลังมาดีนี่ก็ถึงบอกอ่ะบางคนว่าสมศรีได้สามีดีมันกำลังมาดีนี่เจ้า <laughs> เสร็จแล้วสมศรีก็มาทำกับข้าวคุณสามีมันก็เจ็ดฝุ่นดำตรงหน้าต่างเนาะสมศรีก็ไม่ยากกินนะแกหิวข้าวอันนี้ก็คือผัดบวบจะผัดน้อยใส่จิ้นหมูเจ้า ใส่หมูสับ อืม ใส่พริกกับกระเทียมลงไปผัด ครั้งแรกนะ จะผัดให้แก แกบ่เคยกินสักเทื่อ เดี๋ยวพอเดี๋ยวเดี๋ยวแกจะติ <laughs> แกจะติอย่างก่อนอย่างกระจ่างถ้าแกบ่เคยกินแกจะติก่อนนะ แล้วแกจะกินทีหลัง อันนี้ก็สูตรสมศรีเนาะ สูตรไผสูตรมัน เสร็จแล้วสมศรีก็ใส่ไข่ลงไปเจ้า บางคนมันก็จะใส่บวบก่อนใส่ไข่จ้ะก่อน แต่สมศรีใส่ไข่ก่อนใส่บวบ <laughs> มันได้ผัดเหมือนละลืมคิง แล้วก็ใส่บวบลงไปเจ้า สูตรไผสูตรมัน สมศรีว่ามันก็สุกเหมือนกันนะมันก็เข้าปากเหมือนกันแล้วเนาะ <laughs> เอาเต่าตีสะดวกกันแล้วกัน ใส่น้ำลงไปเห็นหน่อย รอให้บวบสุกเจ้า ช่วงนี้ก็ปรุงเครื่อง ใส่ซีอิ๊วขาวหรือซอสฝาเขียวแล้วแต่ สมศรีจะใส่ซีอิ๊วดำหน่อยหนึ่ง บ้านหลังนี้มันกินน้ำมันหอยเนาะ ใส่ซีอิ๊วดำนิดหนึ่งเจ้า เสร็จแล้วก็ใส่ชูรสใส่น้ำตาล สมศรีจะใส่รสดีเนาะกับข้าวไอ้เพราะรสดีมันจะเค็ม สมศรีจะใส่น้ำตาลกับชูรสแต่อันน่ะ เสร็จแล้วก็รอให้บวบสุก สมศรีจะใส่น้ำลงไปให้น้อยน้ำมันแห้งลงไป ฝรั่งมันชอบกินน้ำ ราดข้าวหนักๆเนาะ เสร็จแล้วก็ใส่พริกไทยเจ้า แค่นี้ก็เสร็จแล้วเรียบร้อย กับข้าวคำนี้ก็คือ ผัดหมูสับใส่บวบ ใส่ไข่ ใส่สปา <laughs> แค่นี้ก็พอละเจ้า กับข้าวใหม่คุณสามีถามใหญ่เลย New food.
Yes, but egg cook very long time. Same like you make scrambled egg, you cook very long time. You think nice? You try yourself yourself.
You don't have to eat if you don't want.
Tastes good.
ของกินใหม่จะเป็นจะเอี้ยแหละ นางจะ complain นะก่อน <laughs> complain ก่อนก่อนที่จะ eat.
It tastes good. And
Yes, you complain first before you say something.
mm, not look good. Not look nice.
Yes, I know cook little bit long because Koseda not cook enough.
Mm, but tastes good.
อืม
Mm, mm, sorry.
Complain ซะก่อนก่อนที่จะกิน ของกินใหม่เกิดย่างให้กินสักกำแต่ครั้งแรก First time.
Mm. Have a nice taste.
Okay now.
Mm. <laughs>
You ป๊าป๊า complain first.
Yes.
เนอะหมูเนอะ Now you ask ป๊าป๊า for both. <laughs>
I already give you. Buddy.
Mm.
โอเคไหม
What do you call this? What do you say in Thai?
ผัดบวบใส่หมู
ผัดบวบใส่หมู
Yes เขาเชดอะบวบ
บวบ
อืม
บวบ
เขาเชดอะ
ผัดบวบใส่หมู
Yes.
With pork.
อืม
หมูใส่ pork.
<laughs> Yes. ไข่ไข่อะ
ผัดบวบผัดบวบ
egg ผัดบวบ
ผัดบวบ
ใส่หมู
ใส่หมู
โอเคไหม
บวบอืมอร่อย